อยากจี้แต่ผู้หญิงอยากจี้แต่ผู้หญิงไอ้เหี้ยกับกูไม่กล้า
ฮัลโหลทำไมหรอฮัลโหลทำไมหรอ
คุยอะไรสัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
คุยแล้วคุยอะไรสัตว์ไม่เหี้ยอะไรไม่เหี้ยอะไรไม่คุยอะไรไม่คุยอะไรสัตว์ไม่เหี้ยอะไรเอาบ้าสัตว์คุยอะไรไม่เหี้ยอะไรสัตว์มีเยอะเยอะมีเยอะมีเยอะคุยมีเยอะไอ้เด็กเหี้ยมีเยอะไอ้สัตว์กูตบให้ด้วยไอ้สัตว์กูตบหน้าให้ด้วยคุยไม่เหี้ยอะไรป่ะเหี้ยอะไรป่ะกูตบหน้าให้ด้วยไอ้สัตว์
เติมเก้าสิบสองแต่กลับลำใหม่
คุยอะไรสัตว์ใครมีคุยอะไรเปล่าไอเด็กเหี้ย
สามสิบวันในญี่ปุ่นที่กูล็อกเกอร์เหมือนจะนานแต่มันผ่านไปแบบเร็วเวอร์บอกกับเต้เจอกันใหม่ see you later บอกข่าวคนสิบห้าล้านไม่พูด over พวกแม่งก็พูดกันได้ทุกอย่างยกเป็นเรื่องจริงมันบอกทุกคนล็อกใจใส่ในเครื่องบินชีวิตกูไม่ได้ใส่สะอาดกูเคยเปื้อน
สวยนะครับ
แล้วมันไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมันโง่จริง
คุยอะไรสัตว์
กักเรื่อยๆมันไม่ไหวแล้วมึงกักเลยมึงกักเลยมันไม่ไหว
คุยอะไรสัตว์คุยอะไร
โอ้ตายแก
จอกไอ้สัตว์อีกเยอะพวกมึงไงคุยจอกมากครับง่ายๆ
ไปเล่นไปเล่น
คีนเว้ยอีกเยอะ
เราไหวเราไหว
สัตว์ไม่เคยหรอพวกมึงอ่ะ
ทุกๆเช้าต้องมีกาแฟกับนมหลายก้อนจุกคาเมลเหลือง
แจ๊ด
ชุบเองแกนลื้อไปก่อนพี่อย่าพี่ชุบตรงนี้ให้
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์
หมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
คุยอะไร
จอกไอ้เหี้ยกระจอกกระจอกมากไอ้ควาย
มาศพดิมาศพมาศพดิมาศพมาศพดิอยู่แล้ว
หลังบ้านมันเยอะนะหลังบ้านมันเยอะหลังบ้านมันเยอะ
กักมันก่อนกักมันก่อน
คุยอะไรสัตว์กระจอกไอ้เหี้ยกากชิบหายควาย
ที่เราบอกอะกักที่ที่เราบอก
ทำเชี่ยสุวิสัยกลับไปบึงที่เราคุยกันไว้อะกลับกลับไปตรงบึง
ไอ้แกนกลับแกน
กลับ
กระจอกไอ้ควาย
กลับมาเล่นดิกลับมาเล่นตรงกลาง
ปิดให้จบตรงกลางปิดให้จบแล้วไปตรงบึงที่คุยกันไว้
เยอะเป็นป่ะเฮ้ยเฮ้ยเป็นป่ะ
ควายมึงโดนพี่กูดิควายโดนพี่กูดิควาย
นี่ไงไอ้เหี้ย
เมื่อมากักดิมากักตรงกลางดิมามากักตรงกลางกูฟังกูดิมึงอย่ากูดับดิ
คุยอะไร
ควายอะไรกระจอกควายเพื่อนมึงโดนกูดิเพื่อนมึงโดนกูดิ
มาดิ
กลางเลย
ตายนะ
เดี๋ยวฝั่งริมริมนู้นอะไป
ฝั่งตรงบึงฝั่งบึงฝั่งบึงมีสองสามตัว
กระจอกไอ้สัตว์กระจอกมากไอ้ควายจะไว้กูอีกเยอะชาติหน้าแล้วกันน้องไอ้เหี้ย
คุยอะไรกะ
แล้วคุยอะไร
เหี้ยอะไร
ได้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 พี่เอาพี่เอาไปเล่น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 
คุยอะไร
ทำอะไร
อะไรอะไรมึงอะไรกาทำอะไรไอ้สัตว์ทำอะไรอะทำมึงไงควายกระจอก
เฮ้ยตรงกลาง
กลับมาไหวไหวกลับมาดึงศพมาดึงศพเพื่อนมาดึงศพเพื่อนมาเพื่อนตายเพื่อนตายช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้สัตว์มง
คุยอะไรกระจอกคุยสัตว์ขยะไอ้สัตว์ทำคุยไอ้สัตว์มีปลาไม่เสียอะไรนี่
คุยอะไร
เหี้ย
มึงคุยอะไร
หน่อยได้ไหม
กลับ
กลับมาเล่นด้วยกันดิ
ด้วยกันดิ
กระจอกไอ้สัตว์
ควายอะไร
แล้วคุยอะไรอะคุยอะไรอะ
ข้ามบึง
ไฟเยอะหน่อยกลางไฟเยอะหน่อย
เอ้ยลูกชิ้นลูกชิ้นเอ้ยเอ้ยลูกชิ้น
ไอ้ลูกชิ้นไม่ควาย
จำจำจำ
เรื่องแพ้พี่เลยเฮียมึงมัน
ควายโง่
ห้าไม่เราว่าพี่อยู่ฝั่งไหน
จอกไอ้ควายเยอะไอ้สัตว์คุยละคุยละไอ้สัตว์มึงไม่พูดละ
คุยแล้วเสีย
แล้วคุยแล้วคุยแล้ว
ไอ้มึงคุยแล้ว
ลูกชิ้นไอ้เหี้ยลูกชิ้นไอ้คุยไอ้โง่ไอ้ล้น
คนเท่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า
คนเท่าโฟคนเท่า
โนหนึ่งคุยเลยมึงไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เรื่องไอ้เด็กสัตว์ไอ้เหี้ยกูตบกระบาลแตกไอ้เหี้ยคุยมานี่ดิมานี่ดิขอตบหน้าทีดิไอ้เสร็จไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควาย
หมด
อะไรออกมาตัวเองอะ
กระชอกไอ้สัตว์
ไม่ไม่ต้องถ้ามันถ้ามันฟังผมนะเรื่องด่าไม่ต้องไปเตือนมันปล่อยมันมันด่าไปไม่ต้องเตือนมันไม่ต้องเตือนมันเรื่องด่า
โง่ไอ้ควาย
เอาเส้น
ไหนวะไหนวะเจ๊ตัวไหนอะเจ๊ตัวไหนมันแหลมแหลมวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คุยไอ้ไว้อยู่ไหนวะไอ้ไว้อยู่ไหนวะไอ้ไว้ไม่พูดเลยไอ้ไว้คุยไอ้ไว้ไอ้คุยมึงพูดหน่อยดิไอ้ไว้ไอ้คุยมึงพูดหน่อยดิไอ้คุยไอ้ตีน
เก็บ
ไม่นะไอ้น้องน้อง
อะไรนะมาเติม
ง่ายแต่กูทำมันได้เหมือนกูโปรจัดมึงจะพูดอะไรกันก็ได้แต่ว่าภาพที่ออกมามึงดูโง่จัด